สวยๆแบบนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 839,000 บาท วันนี้เหลือราคาเพียงแค่ 600,000 กว่าบาท สวัสดีครับสำหรับใครที่รอคอยที่อยากจะดู Honda City eHEV นะครับ วันนี้เข้าใหม่หนึ่งลำ และมาดูออปชันว่าตัว eHEV เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เนื่องจากกระจังหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ RS แบบนี้นะครับ และที่สำคัญโลโก้ Honda มีสีฟ้าๆตรงกลาง นี่เลยครับ นี่คือเป็นตัว eHEV นั่นเองนะครับ และขยับมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตาก็เป็น Full LED แบบนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็แต่งสเกิร์ตให้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็ติด Kevlar คาร์บอนให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้แพงมากๆ เป็นตัวที่แพงชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นล้ออัลลอยขอบ 6 นะครับ สีดำปัดเงานะครับ นี่นะครับ ขยับมาด้านข้างอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Honda Lane Watch ด้วยนะครับ ที่สำคัญกระจกจะเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีขาวนั่นเอง สีรถตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ จะไม่ใช่ขาวเมทัลลิกนะครับ และขยับมาดูด้านข้างก็คือเรียงไงคือแต่งสเกิร์ตรอบคันให้แค่นั้นเองนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ และก็มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็มีกระจกมองหลังให้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูช่องเก็บของนะ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้วยนะครับ ยาวใหญ่นะครับ ช่องเก็บของ แล้วก็มาดูช่องนี่ครับ อันนี้ก็เป็นชุดประนะครับ จะไม่มีล้ออะไรหรือว่าล้อสำรองนะครับผม นี่แล้วก็จะมีกล่องแดงๆให้ด้วยนะครับ พวกสายจัมป์หรือว่าสายอะไรพวกนี้นะครับ มีมาให้ลูกค้าด้วย นี่เลยนะครับ สวยๆแบบนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 839,000 บาท วันนี้เหลือราคาเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทนะครับ ออกใหม่ป้ายแดงได้แค่ตัวโลเริ่มต้นเท่านั้น แต่วันนี้สามเหลี่ยมออโต้ได้รถ eHEV ในราคา 600,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูออปชันข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มก่อนจะไปถึงข้างในนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีระบบ keyless ให้นะครับผม นี่นะครับ เปิดได้ปกติเลยนะครับ มาดูในส่วนของแผงประตูก่อนเลยเลยกัน ตัวนี้จะเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปทั้งหมดเลยนะครับ ระบบนะครับ กระจกเป็นออโต้แค่บานเดียวนะครับ ที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าปกตินะครับ ปุ่มพับกระจกข้างนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับหน้ากระจกนะครับ ขยับลงมานะครับ ตัวนี้ก็เป็น traction control นะครับ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนกันชนด้านหน้านะครับ ระบบเนี่ยก็เป็น engine start นะครับ พวงมาลัย multifunction ระบบ adaptive cruise control มีมาให้หมดทุกอย่าง และที่สำคัญตัวนี้มี paddle shift ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ไป และขยับมาด้านในนะครับ ตัวนี้อย่างแรกเลยนะครับ ก็มีโหมด Econ ให้ด้วยนะครับ ก็คือโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเอง และก็ที่สำคัญเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม auto brake hold มีมาให้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB 2 ช่อง แล้วก็ช่องเสียบ power outlet 1 ช่องนะครับ นี่เลยนะครับ มีให้ลูกค้าด้วยนะครับผม หน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ระบบรองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เสียดายที่มันยังไม่ใช่ออโต้แบบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ แล้วก็มาเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงกัน อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับนี่ครับข้างหน้าก็สวยๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีหุ้มหนังตรงกลางแบบนี้ตรงคอนโซลด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับและขยับมาดูด้านหลังกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับมาเลยส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์หลังให้1คู่นะครับและที่สำคัญมีช่องเสียบ power outlet ด้วยอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ2ช่องด้วยกันนะครับนี่เลย สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีขนาดเบนซินนะครับเครื่อง eHEV นะครับหรือเรียกง่ายว่าเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะครับใช้งาน2ระบบนะครับ ประหยัดน้ำมันถ้าเป็น ตัว HEV นะครับอัตรากินน้ำมันเนี่ย standard อยู่แล้วนะครับประมาณ25กิโลลิตรหรือว่า20กิโลลิตรนะครับถ้าขับทางไกลสบายๆได้เลยนะครับก็คือตัว20กิโลลิตรอยู่แล้วนะครับอันนี้คือเป็นบล็อกเครื่องเดิมหรืออย่างนะครับไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมใหม่เป็นความไฟไหม้และกลับใหม่นะครับถ้ามีหรือตรวจเจอผมยินดีซื้อคืนหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับตัวนี้เดิมเดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อนว่าเดิมแค่ไหนอันนี้คือสตาร์ทนะครับเปลี่ยนเป็นระบบ ไฟฟ้านะครับก็คือไฮบริด สวยๆเดิมๆนะครับเครื่องเงียบสบายๆเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีไม่อืดนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับถ้าสนใจทักมาผมได้ที่ @999G หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0610921072 ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ